ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ karosPPM Channel นะครับ ผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Shore เกมสัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตลึกลับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ที่มันหาพบได้ยากต่างๆ นานาครับผม ใครที่ชอบ scp น่าจะชอบเกมนี้เพราะมันมีตัวประหลาดเยอะแยะเลย แต่นี้จาก screenshot นะเอาล่ะเลิกพูดพร่ำทำเพลงฮะ ลุยเลย เกมนี้เชิงจะเป็นออกเนื้อเรื่องนิดหนึ่งนะครับผม ฉะนั้นอ่าผมอาจจะบ่นเยอะหน่อย เอลี่ เอลี่สุดที่รัก ผมต้องหานางอู้โอ้โห ภาพเกรดโคตรสูงเลยฮะ ฝีมือในการปรับระดับสีดีสุดยอดจริงๆเลย ถ้าเกิดไม่ตัดสินโมเดลนกโมเดลอะไรเนี่ยแหละนะเอาล่ะไปเอาเป็นว่ามีคนหายใครสักคนหนึ่งนี่แหละ แล้วผมจะต้องไปตามหานางครับผม เอาล่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าที่นี่ที่ไหน แต่บรรยากาศมันเหมือนกับคนละโลกเลย อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมีเทียนจุด ฮัลโหล มีใครอยู่นี่หรือเปล่า อ่า นี่ หลักฐานอีกอันหนึ่งละ เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงใจเย็นลูก มึงจะกระหน่ำหนักไปไหนเนี่ยเอาล่ะ เพลงดังไปแล้วฮะคทูคีเยวังเงือเหมือนกับไม่ใช่ภาษาคนแฮะแล้วแล้วก็มีแขนอยู่ตรงนี้ด้วยครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่าใครดึงแขนตัวเองออกแล้วเอามาแขวนตรงนี้ให้บูชาเทพเจ้าน้ำสมัยไอชาติโลโหติกา แล้วเป็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่กะลาสีเรือที่หายไปมาจบอยู่ฝั่งนี้แล้วกันมั้ง เมื่อกี้เหมือนผมจะเก็บโน้ตอะไรสักอย่างหนึ่งได้ ซึ่งในโน้ตนั่นเขียนเป็นกลอนว่า ภายใต้ดินแดนที่รกร้างเหล่ามนุษย์ถูกทอดทิ้งมีเพียงเทพเจ้าที่ถูกลืมที่จะสามารถช่วยพวกเราได้ ผมก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าไงฮะถ้าพูดถึงเทพเจ้าที่ถูกลืมและตัดสินจาก screenshot ข้างนอก ผมพอรู้อยู่ว่าอาจจะเป็นไอ้ใครตัวนั้นแต่เพื่อรักษาให้ทุกคนไม่เจอกับสถานการณ์
This was something
spoil ผมจะ
last time.
อุบอิบปากไว้ก่อนแล้วกัน
She asked me to tell her one of my stories.
อ่าเฟกไอ้หมอนี่พูดเยอะเป็นบ้าเลยเว้ยอืมแปลกๆมันสงบเกินไปละสำหรับเกมผีเนี่ยเอาล่ะยาโฮ มีอะไรให้กลัวนี่หรือเปล่าอันนี้คืออะไรเนี่ย tentacle หนวดปลาหมึกเอาล่ะผมว่าที่นี่ไม่น่าจะใช่โลกของผมแล้วแหละฮะผมมาหลงอยู่ในโลกของใครก็ไม่รู้ เวรกรรม อ่ะขอดูซิโอ้โหเป็นประภาคารที่น่ากลัวชิบเป้งเลย นี่สมัยไหนเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวรอคอขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งขึ้นไปเช็คก่อนว่ามีคนอยู่แถวนี้เปล่า เกมนี้วิ่งไม่ได้ด้วยแฮะเซ็งเป็ดตรงนี้นี่แหละ อันนั้นเสียงมอไซค์ข้างนอกห้องผมหรือว่าเสียงเพลงในเกมวะเนี่ย อ่านี่ไงรูปปั้นหนวดอีกแล้ว โอ้ ผมไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรได้อาจจะไปใช้กับไอ้ แท่นอะไรแปลกๆข้างนอกหรือมั้ง ฮัลโหลครับมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า อู้กล้องไม่แน่ผมอาจส่องไอ้เสาตรงนู้นได้ อะมีเรืออยู่ตรงนั้น โอเค ผมมาติดอยู่เกาะไหนเกาะอะไรวะเนี่ย ว่ายแต่ที่ผมสงสัยและอยากดูจริงๆไม่ใช่เรือเวนนั่นหรอกฮะ กูอยากรู้ว่าไอ้แท่งๆนั้นมันคืออะไร คือเพื่อนไม่สงสัยหน่อยแล้วว่านี่คือเกาะอะไรเนี่ยเอาล่ะออกมาจากประภาคารแล้วครับผมเหมือนว่าข้างในไม่มีอะไรมากให้เราไปเปิดไฟไว้เพื่อความปลอดภัยของคนที่จะมาเดินเรือแถวนี้เฉยๆฮะก็เดินทางไปต่อกันเลยละกันเหมือนว่าเกมนี้มันจะมีเทียนให้ผมเอ่อเดินตามไปผมจะได้ไม่หลงทางฉะนั้นเราน่าจะปลอดภัยกันอยู่ Hello is it me you what the อืม ฮัลโหล เมื่อกี้พูดผีปีศาจวิญญาณอะไร และนี่คือเครื่องอะไรเนี่ย
Proceed into the pit. There's something I would like to show you.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้า
What is that voice?
เอ้าเฮ้ย ทำไมผมติดอยู่ตรงนี้
Get out of my head.
เออเมื่อกี้มันบอกว่า
แอนดรูว์ เดินตรงลงไปที่หลุมนั่น มันมีบางอย่างที่ข้าอยากจะโชว์เจ้า
บางอย่างคืออะไรอ๋อ แม่ ถ้าทางเป็นมิตรเหลือเกินว่ากูไม่น่าจะได้อยู่โลกของตัวเองแล้วล่ะมั้ง โลกกูถ้าเกิดมีที่แบบนี้อยู่ป่านนี้นักท่องเที่ยวคงเป็นแสนแล้วแหละเอาล่ะ ก็ มันบอกให้ผมเดินลงไปข้างล่าง แต่ ตัดสินจากโครงกระดูกแล้วก็วัตถุแปลกๆรอบๆนี่กูไม่ควรเดินลงไปข้างล่างอีกแรงเลยแต่ไหนก็ไหนๆละ มันเป็น quest ฮะอู้ เหมือนว่านี่จะเป็นประตูไปมิติอะไรก็ไม่รู้แฮะ What the
This monolith
What
is the key of this island. Break it free.
เสานี่คือกุญแจของเกาะนี่ จงปลดปล่อยมัน
ปลดปล่อยมันยังไงคะ นี่ไม่ขยับเลยอ้าม เริ่มมีสถานการณ์แปลกๆแล้วแฮะกูจะปลดปล่อยเสามึงยังไงเนี่ย แล้วหล่อนเป็นใครถึงจู่ๆถึงใช้กูเนี่ยเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันบอกให้ทำก็ทำไปเถอะไม่แน่ผมอาจจะได้พลังปีศาจจากโลกลึกลับก็ได้ โอเคกูต้องทำยังไงเพื่อน ขยับเหรอ อ๋อปั่นเออพ่อแก้วแม่แก้วจ๋ากรุณาอวยพรให้ผมสามารถวิ่งได้ด้วยเถอะเพราะตอนนี้กูจะขาดใจตายและแค่เดินไปเดินมาเนี่ย เอาปั่นอีกอ่ะ เอาล่ะครบสามแล้วลูก ต่อไปให้กูทำอะไรต่อไปตรงนู้นใช่ไหม โอเคได้แต่รอกูสักสามเดือนนะกว่ากูจะเดินไปถึงเนี่ยโอ้ย ผ่านมา สามวันฮะ ผมเดินถึงตรงนี้สักที เอาล่ะปั่นได้แล้วใช่ไหมโอเค แล้วไงต่อ อู้
To see the world through the eyes of a god,
เพื่อมองโลก
like a dream in a flash of light.
ผ่านตาของพระเจ้า เหมือนกับฝัน
Beware the existence of mine,
ในแสงทันใด
and grasp time
ระวังการมีตัวตน
in your conscious mind.
อยู่ของ ของผม แล้วก็ยึดเวลานั่นด้วยจิตใจก่อนอะไรกูไม่รู้ แต่เหมือนกูเห็น เอเลี่ยนหรือตัวอะไรแปลกๆสักอย่าง อ้าม ผมว่าผมน่าจะหลงทางแล้วแหละโลกนี้ไม่ใช่โลกของผมฮะ อ่าเฟกกูไปไหนไม่ได้ด้วยสิท่า โอเคไหนๆก็ไหนๆกูเดินขึ้นคืนแล้วกันไม่แน่กูอาจจะมีอะไรพิเศษมันยังเดินอยู่ไหมนั่น มันยังเดินอยู่เว้ยมันไม่ใช่ prop ฉากหลังโง่ๆจริงๆด้วย กูต้องทำยังไงเนี่ยให้มันเดินแล้วเนี่ย อ๋อผมเห็นเหมือนเห็นทางที่ไปได้อยู่ตรงนู้นอะไรทุกคนในขณะที่ผมหาทางไปต่อผมก็ได้โน้ตของสัตว์ประหลาดตัวนี้มาซึ่งน่าสนใจอยู่นะอืมไหนดูซิโน้ตที่เขียนในกระดาษใบนี้ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เขาบอกว่าคนที่มาติดเกาะนี้คนสุดท้ายถูกตามโดยสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่เขาไม่สามารถจะอธิบายได้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่กูสามารถอธิบายได้มันคือสัตว์ประหลาดหนวดปลาหมึก tentacle ที่มีขาเป็นแกะสามข้าง blah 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 แล้วก็อันนี้เป็นโน้ตที่ไม่มีอะไรอันนี้เป็นโน้ตของคนบนเกาะนี้โอเคจบ yes เอาล่ะไปต่อได้แล้วฮะสำหรับเกมที่ what the อ่า น่าสงสาร
How did they manage to let him die in here?
มากเพื่อน อืม
What made them forsake their civil ways?
อะไรคือทำให้พวกเขาปล่อยให้ชายคนที่มาตายอยู่ข้างล่างนี่ได้เนี่ยอะไรทำให้พวกมันบ้าถึงขนาดทำอะไรที่มันโหดร้ายขนาดนี้ได้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอู้ ก้อนหินรูปปลาหมึก เยี่ยมฮะเอาล่ะเหมือนว่าเรากำลังพยายามจะ summon เทพเจ้าต้องห้ามจากแดนเอ่อโลกาวินาศที่ไหนสักที่หนึ่งอยู่ นี่คืออะไรเนี่ยอีอันนี้สีฟ้าเนี่ยเลือดปลาหมึกเหรอว่าอะไรแปลกๆสักอย่างอ่าช่างมัน don't care don't know เอาล่ะก็ในเมื่อเราได้อี แท่งหินประหลาดนั่นมาแล้วผมว่าเราน่าจะไปตรงทางไหนสักทางหนึ่งได้แล้วแหละ ก็น่าจะทางนี้ละมั้ง โอเคไหนดูซิ อะได้ผลเว้ย เออนั่นค่อยๆย่อยลงไปลูก
As a young boy, I remember my father talking about this island.
อืม
He described it in a way that would scare the listener.
ซ้าย ขวาไปได้หมด ในตอนเป็นเด็กพ่อผมเคยเล่าเกี่ยวกับเกาะนี้ให้ผมฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับเกาะที่น่าสะพรึงกลัวนี่แค่เล่ามันก็ทำให้ผมขนหัวลุกได้แล้วเรื่องเกี่ยวกับเทียนศพ แก้วแตกกระจกแตก แล้วก็แมลงไม่ใช่แมลงสิผีเสื้อสีดำ วู้กลัวจังเลยเดี๋ยวนี้ยังมีคนกลัวเรื่องแบบนี้อยู่เหรอยิ่งลึกลับผมว่าคนน่าจะยิ่งอยากจะเข้าไปเจอกันมากกว่านะคนเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรฮะ
This island feels like it's maintained, untouched by time.
อู้ ฉลาม สวยมากเพื่อนล่านั่นอะไรวะน่ะ
The wind and the waves pause for a minute to rest.
อืม ฉลามเกยตื้นว่ะ
Calm before the storm.
มีอะไรแปลกๆแถวนี้แน่นอนเลยผมว่าอืม นั่นแหละเอาเป็นว่าน่าจะมีพายุบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้ฉลามตัวนี้ขึ้นมาจบชะตาชีวิตตรงนี้ฮะช่างน่าเศร้าเหลือเกินสำหรับอาร์ตี้ของเราตัดมาตรงนี้เลยละกันครับผมขอโทษด้วยฮะที่ต้องตัดมาปุบปับแต่ฝั่งนู้นมันไม่มีอะไรให้ดูเลยจริงๆนอกจากรูปปั้นสีฟ้าที่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูแว็บหนึ่งฮะเอ้าจัดเอาล่ะผมเดินไปเดินมาได้สักพักฮะจนกระทั่งจู่ๆผมก็มาเจอไอ้รูปปั้นอันนี้ซึ่งมาซุกอะไรอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาล่ะมันจะเป็นรูปปั้นแปลกๆอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็หยิบไม่ได้ด้วยก็นั่นแหละครับคือทั้งหมดที่ฝั่งนั้นมีผมทำอะไรกับฝั่งนั้นไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีอะไรให้ดูนอกจากอันนั้นแล้วด้วยผมก็เลยคาดว่าตัดมาฝั่งนี้น่าจะประหยัดเวลาคนดูดีกว่าฮะมากกว่าฮะ ผมคาดว่าฝั่งนู้นน่าจะเป็นฝั่งที่เขายังพัฒนาไม่เสร็จนะดังนั้นมันก็เลยไม่มีอะไรดูสักเท่าไหร่มาถึงฝั่งนี้เลยละกันนั่นแหละ ก็ผมอยากเดินไปเช็คทางขวาตรงนู้นก่อนแฮะ แต่ objective ผมอยู่ฝั่งซ้ายแต่ช่างมันฮะไปทางนั้นก่อนแล้วกันสวัสดีนกเวนกลัวกูไหมเนี่ยไม่น่าจะกลัวหรอกว่าแล้ว นกแถวนี้กล้าเป็นบ้าเลย อ่าแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีไม่น่าเดินมาเลยกูเสียเวลาคนดูชิบเป้งเอาล่ะไหนมาลองดูฝั่งนี้ซิว่าจะมีอะไรโอ้อันนั้นคืออะไรอ่ะ เรือเรือล่มในหนองอ่าเหมือนมีของเก็บได้ คือ ปลาหมึกคทูลูอีกแล้ว ดูในโน้ตสิ ดูแป๊บหนึ่ง อันนี้ใช่ปะผมไม่แน่ใจกับความรู้สึกตัวเองเมื่อผมเห็นสัตว์ประหลาดที่ถูกเขียนอธิบายอยู่ในนี้มันน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินถึงแม้ผมจะไม่เชื่อว่ามันมีจริงก็เหอะอ่าล่ะแล้วก็ในโน้ตขั้นสุดท้ายของโน้ตมีคนเขียนบอกด้วยว่าเขาจะพยายามถ่ายรูปมันให้ได้เพื่อมาพิสูจน์ แต่ถึงแม้มันจะจริงหรือไม่จริงผมก็ไม่สนับสนุนความคิดนั้นยับไม่ว่าจะเจอสัตว์ประหลาดอะไรก็ตามถ้าคาดว่าตัวเองน่าจะตายแล้วก็กลับมาไม่ได้เออถึงมึงพยายามจะถ่ายรูปกลับมาก็ไม่มีใครเห็นอยู่เดิมอยู่ดีละเพื่อนอ่ะล่ะก็ในเมื่อผมเดินมาถึงทางนี้แล้วมันน่าจะมีอะไรให้เก็บอีกหน่อยสิเพราะว่าเราคงไม่ต้องเดินกลับมาทางนี้นะ เอาล่ะไปเดินยาวไปทางนู้นเลยแล้วกันเกมนี้เหมือนเขาจะให้เทียนมาเป็นเอ่อวิธีบอกทางนะว่าเราควรไปตรงไหนแต่อีเทียนมันไม่
Looking upon my daughter's toy gave me
บอก ได้ไม่ดี
some sort of happiness.
ขนาดนั้น อืม มองดูของขวัญ
Yet I can't take my mind off the idea she's been taken by one of those creatures.
ของลูกสาว ผมผมก็ รู้สึก happy ขึ้นมาทันที แต่เมื่อผมมองสิ่งนี้ที่อยู่บนหาดทรายแห่งนี้แล้วก็ทำให้ผมนึกได้ว่า เธออาจจะตกอยู่ในอันตรายกับไอสัตว์ประหลาดที่ไอหมอนั่นเขียนอยู่ก็เป็นได้ สรุปฮะภารกิจของผมก็คือมาตามหาลูกสาวของเรานั่นเอง แล้วทำไมจู่ๆกูต้องมาตามหาลูกสาวบนเกาะลึกลับที่อาจจะมีสัตว์ประหลาดแล้วก็มีศพเกลื่อนกันไปหมด
Solitude and peace is what a soul seeks after being free.
อืม
Did they die in vain?
อ้อกล้อง
It appears they were murdered. What a horrible way to find solitude.
อื ม ขึ้นมาบนเกาะนี้เหมือนว่าจะเป็นทหารแฮะขึ้นมาบนเกาะนี้ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็โดนฆาตกรรม เอ่อ เป็นการจากไปที่น่าสงสารเหลือเกิน เอาล่ะเช็คซิที่นี่มีอะไรหรือเปล่าบนเรือนี้ มีอะไรที่กูหยิบได้หรือเปล่า อู้ หลักฐานเรื่องไอ้ตัวประหลาดนี่ฮะแล้วก็มีหัวกะโหลกอยู่ตรงกลางด้วยเห็นไหม เออ เอาล่ะเอาเป็นว่าเราเจอหลักฐานของสัตว์ประหลาดนั่นแหละ แล้วกูจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง สวัสดีคุณวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งที่โคตรจะลึกลับแล้วก็มีขาเป็นหนวดปลาหมึกอีกแล้ว
See your daughter back.
แกหาลูกสาวของแกกลับคืน ข้าสามารถช่วยเจ้าได้
Something for me first.
แต่เจ้าต้องทำอะไรบางอย่างให้ข้าก่อ
Do anything. Anything to see her face again.
น Well อ่า มึงไม่ถามก่อนแล้วว่ามึง รับความช่วยเหลือจากไอ้ปีศาจอันนี้มันจะช่วยได้เนี่ย มึงรู้จักประตูวาร์ปมันกูไม่ไว้ใจแล้วเพื่อน เหมือนว่ากระทูรูอยากออกมาเดินเล่นแฮะ อ่าเฟกงานเข้าแล้วอู้
Get rid of them.
สัตว์ประหลาดสีฟ้าจัดการพวกมัน รับทราบค่ะคุณปีศาจกระทูรู มีอะไรให้กูไปจัดการพวกมันเหรอ คลิกซ้ายคลิกซ้ายอ่า ขอโทษค่ะอ่านี่ไงขวานโอ้โหจามกลางหัวเป๊ะเลย เอาล่ะเพื่อนมาแม่นารูโตะรันมาด้วยเออนั่นแหละ fuck you dead ตายเจ็บปวดทรมาน suffer suffering ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย บล็อกอ่าง้างนานไปนิดนึงนะเพื่อน fuck you dead มึงดึงขวานออกมาได้ไหมคือมึงฆ่าไอ้ตัวนี้เหมือนตัวแรกไม่ได้หรือว่าที่แบบฟันมันเฉยๆไม่ต้องเอาขวานจามเข้าไปตรงคอมัน อ่ะเวรกรรมเอาล่ะถึงตรงนี้ละ เมื่อกี้เป็นนางเงือกเหรอหรือว่าปีศาจอะไร อ่าช่างมัน don't care don't know and don't ชุดประดาน้ำ เยี่ยมมันจะให้ผมดำลงไปในน้ำเหรอวะเนี่ย อ่าคุณปีศาจกระทูรูจะให้หนูดำลงน้ำใช่ไหมคะ อ่ะน่าจะเป็นตรงนั้นฮะ เอาล่ะผมว่าตรงนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำตาม quest เลยดีกว่าเดินลงไปตรงนี้ ฮัลโหล Is it me อู้น้ำสวยไว้ในนี้
And now, through the depths, you will find your destiny.
และตอนนี้ผ่านไปอย่างห้วงลึกของทะเลนี่ เจ้าจะพบเจอชะตากรรมของเจ้า
ชะตากรรมอะไรของข้า แล้วทำไมเรือดำน้ำมาอยู่ตรงนี้ เอาล่ะผมทราบแล้วฮะว่าเรือดำน้ำที่นายกซื้อมาเข้าไปไว้ไหนว้า อ่ะมีของให้เก็บแล้ว คืออะไร อ่า รูปปั้น อ่ายับ รูปปั้นกระทูรู เป๊ะเลย ว่าละ โอเคเก็บแล้วไงต่อ What the ทำไมกูมาอยู่ที่นี่เนี่ย เมาส์ซ้ายเพื่อยิง ชิปเพื่อสปรินต์อ่าเหมือนจะเป็นถ้ำใต้น้ำของปีศาจโบราณเยี่ยมฮะเอาเป็นว่าผมกำลังจะปลดปล่อยปีศาจโบราณกลับมาสู่ออกมาสู่โลกนี้แหละ
Ahead you will find Saktanakotha, a manifestation of
ชักกานาโกธา จงระวังไว้ข้างหน้าเจ้าจะเจอกับชักกลาโลธาสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเอ่อ ความจิตสำจิตใต้สำนึกของคทูลู พยายามหลบหลีกมันรับทราบค่ะกูพยายามโอ้กูกระโดดปุ๊บแม่งอันนี้เลย สวัสดีเพื่อนสวัสดีอีชักกลาโลธาไม่รู้มันคืออะไรแต่เอาอันนี้ยิงไปก่อน ยิงได้ผลป่ะได้ผลป่ะนบนบนบ not work not flicking work เอ้ยอุบาทเลยเดินเดินเดินวิ่งวิ่งวิ่ง อ้ามเด็ดกูยังไงกูต้องวิ่งสินะเอ่อวิ่งเต็มที่เลยลูก sprint เต็ม speed อย่าให้มันได้แงบตูด โอ้ยทำมึงดีไซน์ห่วยแตกเป็นบ้าเลยตรงไหนเป็นตรงไหนวะเนี่ย อีหอยหลอด วิ่ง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 กูต้องไปทางไหนเนี่ย คือมึงมึงให้กูมาทำภารกิจอะไรก็ไม่บอกกูว่ากูมาตามหาอะไรอยู่อีหอยหลอดมันกัดตูดกูแล้วอ้าช่วยกูด้วยประตูนี้เปล่านบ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  อ่าเฟกเดดอ่ะทางนี้หรือเปล่า เหมือนจะเป็นทางไปต่อได้กูไปละ ลาก่อนเพื่อนโชคดีอ่า what the frick are you อย่ามาทำตัวเซ็กซี่แถวนี้สาวๆ พี่ไม่ว่างน้องบังเอิญมีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ตามหลังอยู่ โอเคมันน่าจะเลิกตามแล้วแหละ ถูกเท้า แม่ บ้านสวยเพื่อน
My watcher, you stand before him, the slumbering god.
อืม หืม
I have sealed him from within.
เออ
Break him free.
เอาละ Watcher ของฉัน เจ้ากำลังอยู่ต่อหน้าเทพเจ้าที่หลับไหลอยู่ ข้าเป็นคนเอ่อผนึกมันไว้เอง แต่ตอนนี้จงปลดปล่อยมันออกมา
อ่ากูไม่คิดนะว่าการปลดปล่อยหมอนี่ออกมายังโลกที่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะดีอยู่นะคือตอนนี้ อ่าตอนนี้แค่ภัยพิบัติแต่ละเดือนกูก็จะบ้าตายแล้วกูต้องมาเจอภัยพิบัติกับเทพ เทพเจ้าปีศาจโบราณอีกแล้วเนี่ยเอาล่ะสวัสดีเพื่อน ยูฮูกุ๊กกูตื่น ยิงฉีดแสงใส่ตาได้ไหมเนี่ย ดวงตาแห่ง Watcher มันมีราคาที่จะต้องจ่ายไม่ใช่ว่ากูทำงานให้มึงนั่นคือเอ่อนั่นคือสิ่งที่กูจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ลูกสาวกูเพื่อน ถ้ากูไม่ได้ลูกสาวกูกูดึงหนวดมึงออกนะ กูเล่น Devil May Cry มารู้ไหมด้วย แล้วมันก็เอาผมมาปล่อยตรงนี้ฮะ โอเคหวังว่าทุกอย่างคงเป็นไปได้สวยเมื่อกี้คงจะเป็นฝันร้ายแปลกๆละมั้ง เอาล่ะก็นี่ว่าผมมั่นใจละ อ่า ไม่ใช่ฝันร้ายฮะ เหมือนว่าเมื่อกี้จะเป็น ความจริงไฮสวัสดีตาเองน่ารักมากสวยมากเพื่อน อู้ พี่ดอก ขอบคุณที่เล่นเกมของเรา แล้วนั่นก็จบแล้วครับสำหรับ demo นี้เอาล่ะตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีอะไรที่มันเยอะกว่านี้อย่างเช่นสัตว์ประหลาดหรือว่าอะไรที่เราฆ่าได้ดูจากใน title นะนะแต่สำหรับตอนนี้มันก็น่าจะมีแค่นี้แหละเพราะตอนนี้เป็น demo เขาก็คงต้องกักเอาไว้สักหน่อยหนึ่งละกันเอาล่ะเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเกมนี้เอ่อถ้าการในแง่คนเล่นก็ค่อนข้างจะยาวไปนิดหนึ่งนะบางส่วนมันก็ค่อนข้างจะแบบสับสนเลยแหละที่ผมเดินไปเดินมาแต่ทุกคนคงไม่ได้เห็นตอนนั้นหรอกฮะทุกคนคงเห็นแค่อะไรที่มันเป็นเนื้อๆเอาล่ะสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมไลค์วิดีโอให้ด้วยครับผมใครอยากเป็นสมาชิกรับสิทธิพิเศษและก็สติกเกอร์ไว้ใช้ใน live stream เชิญเลยครับผมตรง ปุ่มขึ้นว่าสมัครอยู่ข้างๆกับปุ่มติดตามครับผมสำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ